อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเขาเรียกว่าไปได้ยินมาแล้วกันอันนี้จริงเท็จไม่รู้นะฮะคิดว่าเป็นว่าคิดว่าเล่าให้ฟังแล้วกันได้ข่าวว่า
ครับ ครับ ครับ
Subaru ที่ผลิต Impreza ตัวนี้ออกมาเนี่ย จริงๆเขาไม่ได้มีเป้าหมายมาเพื่อทะเลาะกับ Evo นะ
ครับ
เขามีเป้าหมายคือเขาจะขึ้นไปฟัดกับ อาร์ สามสอง
ครับ
ที่ออกมาก่อนในตอนนั้น
ใช่ครับพี่แต่ว่านักเลงที่เล่นรถด้วยกันเนี่ยมันอยู่ในเจนที่ออกมาพร้อมกันสมัยนั้นใครซื้อ อาร์ สามสิบสอง คือต้องมีตังค์แบบอีกในระดับหนึ่งพี่เข้าใจครับ
คนรวย
ถูกต้องครับพี่แต่ว่าในช่วงนั้นก็จะมี Evo สาม
ครับ
Evo สี่ มันออกมาพวกประมาณเนี้ย
อ่า
ก็จะมาเจอกันบนเขาเจออะไรเงี้ยครับแล้วมันขับสี่เหมือนกันก็จะหวดกันตรงนี้
อ่า อ่า สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ
สวัสดีครับ
กับผมนุก BoxZa Racing และวันนี้เรามาอยู่กับ Red Magazine ครับ
ครับ
รถที่เราจะพาเพื่อนๆมาดูในวันนี้เนี่ย ต้องบอกว่ามีความพิเศษ เขาบอกว่าเป็น Subaru ที่มีเพียงแค่ หนึ่งพัน คันในโลกเท่านั้นอันดับแรกเดี๋ยวเรามารู้จักกับเจ้าของรถกันก่อนดีกว่า
ใช่ครับผม
สวัสดีครับแนะนำตัวหนะครับพี่
สวัสดีครับ ผมเอกครับมงคลคำสูงครับเอก Magic Racing ครับ
โอเคครับพี่เอก เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
ครับ
วันนี้เราอยู่กับต้องบอกว่าเป็น Subaru Impreza
Impreza จี ซี แปด
จี ซี แปด
ใช่
จี ซี แปด เนี่ยมันคือถ้าผมจำไม่ผิดมันคือ Impreza โฉมแรกเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับ
อืม ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นโฉมแรกๆเลยละกัน
ใช่ใช่แรกๆใช่ครับ
ทีเนี้ยพี่เอกบอกว่าตอนแรกพี่เอกบอกคันนี้มีพันคัน ตอนแรกผมก็เอ๊ะปกติแล้วเนี่ย
ใช่
Impreza นี่ผมไป Google มาเลยนะ เขาจะมีสามตัวถังใช่ไหมตัวถังสี่ประตู
ครับผม สามตัวถัง ครับแวน
ตัวถังที่เป็น wagon
วากันครับ
จี เอฟ ตัวนั้น
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เป็นตัวถังที่เป็นเขาเรียกคูเป้
จีซี ครับ
ก็คือสปอร์ตสองประตู
ใช่ครับ
ผมก็เอ๊ะมันก็ไม่เห็นต้องเท้าความก่อนแฟนๆเขาเรียกว่าคนที่ดู
ครับ
BoxZa Racing จะรู้อยู่แล้วว่าผมเนี่ยโตมากับสาย Honda
ครับผม
ผมเนี่ยนะเห็น Subaru ก็ก็ Subaru ก็ Impreza สองประตูมันมีมากกว่าพันคันไม่ใช่เหรอพี่ปกติเนี่ย
ครับ ครับ คือมันจะแบ่งการผลิตครับสมมุติว่าไอ้คันที่ห้าหกหมื่นคันก็จะเป็นสี่ประตูทั่วไป
ครับ อืม
อาจจะเป็นเวอร์สี่เวอร์ห้าเวอร์หกอันนี้ก็เป็นเวอร์หกแต่ว่าเป็นคูเป้ตัวถังที่พิเศษคือจะเป็น
ครับ
ดับเบิลยู อาร์ ซี
อืมเดี๋ยวก่อนนะดับเบิลยู
ครับ
อาร์ ซีปกติเนี่ยมันต้องเป็น
Limited ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์
เท้าความก่อน อ่ามันต้องเป็น ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ คือตัวธรรมดาเอส
ใช่ ใช่
ที ไอ ก็จะเป็นเอาง่ายเหมือนอารมณ์เหมือน Type R ของ Honda แล้วกัน
ตัวซิ่งขึ้นมา
อ่า ตัวซิ่งเหมือน Type R Honda เขาเรียกว่า
ครับ ครับ
เอส ที ไอ ก็น่าจะสุดแล้ว
ครับ ดับเบิลยู อาร์ ซีก็คือ
อันนี้คือยังไงครับดับเบิลยู อาร์ ซี
ดับเบิลยู อาร์ ซี แล้ว V Limited พันก็คือเป็น เอส ที ไอ
อ่า
เป็นเวอร์ชันเป็น ดับเบิลยู อาร์ ซี คือเฉลิมฉลองที่เป็น
อืม
World Rally Car ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วคราวนี้จะเป็นตัวถัง lightweight หลังคาก็จะเป็นหลังคากระป๋องนมบ้านเราก็เรียกหลังคากระป๋องนม
อืม
ครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะไม่มีวิทยุมาให้
อ่า
ออปชั่นก็จะน้อยก็คือเหมือนกับว่ารถที่
ตัวซิ่งเลยว่างั้น
ตัว track ใช่
ตัวที่เกิดเขาเรียกว่าเอามานี่เอามาลงแข่งได้เลย
ถูกต้องครับล้อก็จะเป็นเป็นของ Vogue เอส ที ไอ มาให้เลยอย่างเงี้ยครับ
อืม โอเค ก่อนที่เราจะไปดูกันนี่ล้อดูอันนี้ภายนอกก่อน
ครับ
หน้าตามันเนี่ยครับก็คือเขาเรียกว่าเหมือนตัว
ครับ สี่ประตู
เอส ที ไอ ปกติไหม
เหมือนครับคล้ายๆ
เหมือนกันเลยตัวนี้เขาเรียกโฉมอะไร
เหมือนกัน
Impreza เนี่ยเขาเขาตระกูลอิมเนี่ยจะไม่เหมือนชาวบ้านหน้ามันต้องเป็นตัวเหมือนเป็นสัตว์อะไรสักอย่างไอ้ตัวนี้เขาเรียกหน้าอะไรฮะ
อันนี้มัน จี ซี เวอร์ หกครับอันนี้จะ
เขาเรียกหน้าแมวไหมตัวนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ มันต้องหลังจาก gen หลังจากนี้จะเป็นครับ
อ๋อต้องเจนถึงจะ
เป็นเหยี่ยว เป็นหมู เป็นแมวครับ
อ่าเขาเรียกว่ากันทั้งอ่า
เป็นเสือล่าสุดอะไรเงี้ยฮะ
มากันทั้งสวนสัตว์
ใช่
โฉมนี้เขาเรียกว่ายังไม่มี
อย่างอย่างน่าจะครับ
ยังไม่มี part ภายนอกจากโรงงานมาแบบนี้เลยถูกไหมฮะอืมปกติแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยถ้าเป็นรถแข่งคือมันต้องเป็นสปอตไลท์ถูกไหมฮะ
สปอตไลท์ครับ อันนี้ก็มีข้างในครับ
อ๋อแต่ว่าแค่มีฝาปิด
ครับ ก็จะมีฝาปิดเวลาเราวิ่งถนน
หันปิด
จริงๆก็จะมีมีทุกคัน
ก็คือ part ฝากระโปรงที่มีเขาเรียกว่ามีจมูกแบบเนี้ยสกู๊ปแบบเนี้ย
สกู๊ปใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือเขาเรียกเป็นเอกลักษณ์ของ Impreza เลยนะ
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็น lightweight ก็จะเป็นฝาโปรงอลูมิเนียม
ตัวนี้เป็นฝากระโปรงอลูมิเนียมถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวธรรมดาแล้วกันก็เป็นฝาเป็นฝาเหล็ก
ครับ ก็จะมีฝาเหล็ก ใช่ครับ
มีสกู๊ปเหมือนกันแต่ตัว
ใช่ครับ
lightweight ก็เป็นฝาอลูมิเนียม
ใช่ครับพี่
อืม
ตัว เอส ที ไอ ถ้าเป็น เอส ที ไอ ผมก็คือเป็นอลูมิเนียมนะ
ครับผม
ครับ แต่ว่าตัวพิเศษนี่ก็จะเป็นอลูมิเนียมเหมือนคล้ายๆกัน อันนี้จะไม่แตกต่างแตกต่างเรื่องของอย่างอื่น
อ๋อโอเค โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตมาดูทางฝั่งนี้กันก่อนที่พี่บอกเมื่อกี้ล้อเนี่ยเป็นล้อของอะไรนะฮะ
เชิญครับ ครับ เป็นของเลเนี่ยครับ
เลผลิตให้
Work เลใช่ครับ จะปั๊มเป็นเลแล้วก็เป็น
ลาย
เอส ที ไอ
ครับผม
นะครับ Subaru นี่ครับ Tecnica
ไอ้ล้อลายเนี่ยคือมีเฉพาะใน
รุ่นนี้เท่านั้น
รุ่นนี้เท่านั้นเฉพาะตัว
เท่านั้นครับ
ดับเบิลยู อาร์ ซี เลยไหมฮะ
ใช่ครับโรงงานเลย
ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นตัว เอส ซี ไอ ธรรมดาล้อจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ก็จะเป็นล้ออีกแบบหนึ่งครับ
อืมแอบแวะดูหน่อยฮะ
อันนั้นเขาจะเป็นล้อเขาเรียกว่าฝาเบียร์
ล้อฝาเบียร์
รอยลักยิ้มอะครับ จะมีเป็นห้าก้านแล้วเป็นลักยิ้มเป็นฝาเบียร์
อืม ครับ อ๋อเขาเรียกเรียกฝาเบียร์
ใช่ครับประมาณ
ไอ้ตัวนี้ตัวท็อปขึ้นมาอันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกฝาบัตไวเซอร์
น่าจะ <laughs> ไม่
เบียร์พรีเมียม โอเค
น่าจะประมาณ
พรีเมียมกว่าพรีเมียมกว่าโอเค
ใช่ครับ
ช่วงล่างคันนี้เป็นของอะไรครับพี่
ข้างหน้าเป็น Öhlins ครับ
ข้างหน้า Öhlins ข้างหลังล่ะฮะ
ครับ ข้างหลังเป็น Tein
อ้าวทำไมไม่ใส่ไม่เหมือนกันอย่างนี้ไม่เป็นไรเหรอ
อ่าก็คือคือเรื่องของความแข็งครับ ผมต้องการให้หลังมันแข็งนิดนึงครับ
อืม
คือจริงๆมันเป็น Öhlins สี่ล้อสี่ต้น
สี่ต้น อ่า
แต่ด้วยด้วยความของผมเป็นนักแข่งให้มัน feeling ให้มันหลังมันแข็งนิดนึง
อื
เพราะว่ามันเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนี่ครับพอผมปิด
ม ครับ
C diff แล้วปุ๊บเนี่ยก็ให้มันขับล้อหลังแบบ
อืม
ไว้หน่อยอะไรเงี้ยครับ
เขาเรียกว่าอันนี้เป็นสูตรแล้วกันก็คือว่าปกติ
ก็อยากลองลองไปเล่นๆอะไรเงี้ยครับครับ
โอเคเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นเทคนิคเป็นเทคนิคเป็นความลับเพราะว่าปกติเนี่ยคนทั่วไปก็จะอ่ะโช้คยี่ห้อเดียวกัน
ใช่ใช่ครับ เดียวกันสี่ต้น
ซีรีส์เดียวกันแล้วไปเขาเรียกเปลี่ยนสปริงหรือเปลี่ยนอะไรเอาแต่นี่คือ
ครับ ใช่ครับคือเราอยากรู้ของข้อข้อแตกต่างครับ
ครับ
ว่ามันมันมันแตกต่างกันตรงไหนครับ
อืมก็จับ feeling ได้ดีมากกว่า
อยากลอง ใช่เพราะว่าไปวิ่งบุรีรัมย์ใน track มาก็ไปไปร่วมสนุกในงานพวก car club อะไรเงี้ยผมก็ชอบเอาคันนี้ไปวิ่ง
ครับ ไปวิ่งบุรีรัมย์มาแล้วเนี่ยแยบแจบได้ไหมอยากรู้ตัวเลขจัง
อันนี้เหรอครับ
ครับ
ไม่ได้เต็มที่มากครับ ก็หนึ่งห้าแปด
โอ้โห
ห้าเก้าประมาณนี้ครับ
ห้าเก้านี้คือไม่เต็มที่นะ
ครับ แต่ถ้าถ้าคือยางมันเป็นยางเรเดียลนะครับ
ครับ
ถ้าใส่ยาง soft นิดนึงก็ต้องมีห้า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 หกประมาณนี้ก็น่าจะได้
ไปได้มากกว่านี้แต่เขาเรียกว่าตัวรถคือมันออกมาเพื่อการแข่งขันอยู่แล้ว
ใช่ครับ มันเบากว่าเขา
เบากว่าตัวสกู๊ปนี่ก็คือใช้ได้จริง
ครับ ใช้ได้จริงครับ เวลาเราจะวิ่งใน track เนี่ยเราก็ปิดแอร์เราก็จะเปิดสกู๊ปเหมือนรถแข่งทั่วไปเงี้ยอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผม มากันที่พี่บอกว่าหลังคากล่องนมมันคืออะไรพี่หลังคากล่องนม
กระกระป๋องนมครับเขาบ้านเราเรียกแบบนี้ครับมันเหมือนมันฝาเบียร์ฝานม
อ๋อ ไอตัวเนี้ย ไอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ใช่ครับ
มันคือกระป๋องนม
กระป๋องนมใช่
ไม่ใช่ว่าทั้งหลังคาเป็นอะไรไม่เกี่ยว
ไม่ไม่ครับ ใช่ครับ เพราะว่ามันปิดเปิดเป็นเหมือนกระป๋องนมเงี้ยครับ
อ๋อโอเค
เป็นคันโยกเฉยๆประมาณ
ที่มาของหลังคากระป๋องนม
ครับ
เนี่ยผมบอกแล้วคนไทยสุดยอดนะฮะ
เขาก็จะตั้งชื่อใช่ครับ
มันต้องมีฉายา มีฉายาให้ตลอด แล้วแบบเนี้ยน้ำไม่เข้าเหรอพี่
ใช่ อ๋อไม่เข้าครับ มีลูกยางถ้าปิด
อ๋อ มีลูกยางปิด
ใช่แน่นครับ ไม่มีเข้า ลมก็ไม่เข้า
ก็คือว่าเขาเรียกว่าใช้งานได้จริง
ใช้งานได้จริงครับ โรงงานอันนี้
โอเค ไอกระป๋องนมที่ว่าคือมาจากจุดนี้
คนไทยเราจะอิงเรื่องของลักษณะคล้ายๆ
ครับผม
ของที่ใช้อย่างเงี้ย
ไปคุยฝรั่งฝรั่งงงนะฮะ
งงนะครับพี่
หลังคากระป๋องนม ฝรั่งก็มายืนมองว่าไหนกระป๋องนม
ไหนบอกครับ
<laughs> โอเค ไอ้ส่วนของภายนอกเนี่ยมันต่างจากเขาเรียกว่าโป่งหน้าโป่งหลังก็คือเหมือนกับตัว
ครับ
ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ ธรรมดาเลย
คล้ายเลยครับผม
คล้ายเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตัวโป่งเท่ากัน
ใช่ครับ
ภายนอกเหมือนกันแล้วสปอยเลอร์อะไรทุกอย่างชุดแต่งเหมือนกันไหมฮะ
ใช่ครับ อันนี้เหมือนสี่ประตูเลยครับพี่ ครับ แค่ของเราเป็นคูเป้
อืม อ่างั้นไอตัวที่เป็นคูพี่บอกว่าเหมือนตัวสี่ประตู
ครับ
งั้นถ้าเกิดไอตัวที่เป็นคูเป้ธรรมดาที่ไม่ใช่ตัว ดับเบิลยู อาร์ซีตัวเนี้ย
อ่าตัวนั้นจะเป็น Type R เป็นคูเป้เขาเรียก Type R
อ๋อ ชุดแต่งจะไม่จะไม่เป็นแบบนี้
ก็เป็นแบบนี้ครับแต่ว่าเรื่องของออปชันจะไม่เหมือนแบบนี้
อืม ครับผมก็คือจะแตกต่างกัน
ครับ ใช่ ตัวตัวถังคูเป้ก็จะมีคูเป้แล้วก็จะเป็นตัว limited ต่างๆออกมาอีก
ครับก็คือเรียกว่ามีรุ่นย่อยเยอะมากๆ
ย่อยออกมาใช่ครับ
โอเค เอาเป็นว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง เขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวพิเศษ
ใช่ครับ
ที่เป็น ดับเบิลยู อาร์ ซี เวอร์ชันที่ทำออกมาเพื่อฉลอง
ใช่ครับ
แชมป์โลกเลย
แชมป์โลกใช่ตัวนี้ก็เป็น
ของ
Type R เนี่ยครับ มันก็จะปั๊ม Type R เหมือนกัน ไม่ใช่ Type R Honda นะครับ
อ้าว <laughs> ผมกำลังจะถาม เอ๊ะ เหมือน Type R Honda เลยนี่คือ
<laughs> ครับ R นี่คือย่อจาก Racing นะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวพิเศษตัวแข่งครับ
Racing เหมือนกัน แต่คำว่า Type R ของตัวนี้ไม่ใช่ว่าเปิดฝามาแล้วเป็น เค ยี่สิบ ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับพี่ <laughs> เป็น บี ยี่ครับ <laughs> พูดเล่นนะ
โอเคโอ้โห ตายแล้วแหวกซะด้วย บี ยี่ เอาตรงปี ตรงปี
<laughs> ใช่ครับพี่
หางท้ายก็มาเป็นแบบนี้เลย
แบบนี้เลยครับ จริงๆตัว เอส ที ไอ เวอร์ชันก็จะเป็นหางสองชั้นพี่เคยเห็นไหมฮะที่เป็นอลูมิเนียมที่ปรับได้
ครับผมครับ ก็ต้องเรียกว่าแล้วแต่ออปชัน แล้วแต่
ใช่ครับใช่ครับ
เวอร์ชั่นที่ออกมาถามแบบคนไม่รู้เลยพี่เอาไปลองขับจริงแล้วเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
มันแตกต่างจากตัวปกติไหม
อ่าเรื่องของ
จากคูเป้ปกติหรือเทียบกับสี่ประตูก็ได้ครับ
คืออันนี้ผมว่าถ้าเรื่องของ response เนี่ยผมว่าดีกว่าเรื่องของน้ำหนักการตอบสนองเนี่ยครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยลูกก้านเนี่ยก็จะเป็นฟอร์ส
ครับ ครับ
โรงงานก็จะไม่แบบเป็นก้านเหล็กเหมือนทั่วไปนะครับเขาอันนี้เขารองรับมาให้
อืม ก็เขาเรียกว่าเครื่องยนต์เนี่ยทำมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ ก็มีจูน อี ซี ยู จากโรงงานมาครับเหมือนตัว
อืม
Type R อย่างเงี้ยครับมันก็จะแตกต่างกับตัว
ครับผม
Civic ทั่วไป มันก็เหมือน อี เค สาม อี เค สี่ อี เคเก้า
ครับ
อย่างเงี้ยครับมันจะแตกต่างกันเรื่องของช่วงล่างก็แตกต่าง
ครับผม ก็เรียกได้ว่าอ่าตัวนี้ก็จะเขาเรียกว่าพร้อมแข่งมากกว่า
performance มันจะดีกว่าครับ
แต่ก็ยังเขาเรียกว่า street use ได้ไหม
Street Use ก็ได้ครับพี่
ยังสามารถใช้ daily use แบบขับไปกินกาแฟ
มันอันนี้ daily use เลยครับ นี่ผมขับเนี่ยคือ
นี่คือรถกินกาแฟ
กินข้าวด้วยครับ
อืม ไปกินข้าวแถวไหนพี่อันนี้นอกเรื่องนิดนึง
ก็ขับได้ ครับก็แถวแถวใกล้ๆนี่ครับพี่
อ๋อใกล้ๆแถวนี้ข้าวแพงไหมพี่
<laughs> ครับ ไม่ไม่ไม่แพงไม่แพง
กินทีนึงเท่าไหร่สองชั่วโมง
ไม่ครับพี่สามชั่วโมง
อ๋อกินนานนิดนึงอันนี้ก็เดี๋ยวเราคัดออกดีกว่านะครับผมไม่งั้นออนไปแล้วเนี่ยไม่บ้านไหนก็บ้านไหนไม่สักบ้านหนึ่ง
ใช่ครับ
<laughs> โอเคครับพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บเขาเรียกว่าฟ้านี่พร้อมผ่า
ใช่ครับหลังคาเราก็ lightweight ครับพี่จะ
หลังคาแล้ว
ครับจะมีเสียง
เอาเป็นว่ากันฟ้าผ่าได้
<laughs> กันได้ครับ
เรายังแต่ตอนนี้เราไม่พร้อมสาบานเลยทั้งนั้นนะฮะ
ไม่ครับสาบานไม่ได้ครับพี่
เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าพี่มาโอเคครับมาดูกันที่ภายในกันบ้างจุดเด่นเลยไมล์สีขาวแบบนี้นี่มันพิเศษต่างจากตัวปกติไหมฮะ
เชิญครับพี่ ครับ ก็คล้ายกันครับอยู่ที่ความเร็วเนาะ
อ่า
ครับอันนี้คือตัวญี่ปุ่นเนี่ยตัวนี้ก็คือจริงๆอ่ะญี่ปุ่นกฎของเขาคือ
ครับ
ตัดที่ร้อยแปดสิบใช่
ร้อยแปดสิบอืม
อันนี้ก็ร้อยแปดสิบจริงๆอ่ะมันมีสองร้อยแปดสิบ เป็นจริงครับเป็นไม
สองร้อยแปดสิบเลยเหรอฮะ
ใช่ครับตัว เอส ที ไอ ก็จะมีสองร้อยแปดสิบ
ครับ
แต่ตัวนี้จะเป็นให้มาเป็นร้อยแปดสิบ
ก็คือว่าด้วยความที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัว limited ที่ขายในญี่ปุ่น
ใช่
ก็เลยมาให้แค่ร้อยแปดสิบ
ใช่ครับและอีกตัวนี้ที่ขายออสเตรเลียก็จะเป็นสองร้อยแปดสิบ
ครับผม
ครับสองร้อยสามสิบ
อ
สองร้อยหกืสิบ
ม
สองร้อยแปดสิบ
อ่าก็คือขยับ
มีหลายไมล์
step ไปตามกฎหมายแต่ละประเทศ
ถูกต้องครับพี่
แต่จริงตัวรถเนี่ยเอาว่ากันตรงๆแบบไม่พูดถึงเรื่องกฎหมายแล้วกัน
ครับ
ไปถึงไหม
เอ่อม้วนเกือบครึ่งรอบครับ
ม้วนก็คือถึงร้อยแปดสิบปุ๊บไปครึ่งทางหนึ่ง
ไปเกือบครึ่งนึงใช่ครับ
น่าจะต้องมีสองห้า
สองห้ามีครับประมาณนี้
สุดยอดภายในก็เรียกได้ว่าก็เหมือนตัวสี่ประตูเบาะคู่หน้าเป็นเขาเรียกว่า
อ่า ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเหรอฮะ
ครับตัวถ้าสีฟ้าเนี่ยเป็นเป็น limited แล้ว
อื
ครับเบาะสีฟ้าพวงมาลัยเป็นโมโม่
ม ครับผม
หัวเกียร์เป็นไทเทเนียมก็จะมีเกรดสามสหายให้
อันนี้เขาเรียกว่ามาเป็น limited เฉพาะรุ่นนี้
limited เฉพาะรุ่นนี้ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตดูนะ
สีคอนโซลก็จะไปเป็นสีน้ำเงินเหมือนเรือนไมล์ประมาณนี้เหมือนเบาะครับ
ครับผม อืมก็เรียกว่าเขาเรียกว่าใส่รายละเอียดมาแป้นยงแป้นเหยียบอันนี้ก็เป็น
ใช่ครับ ก็จะเป็นเอส
เอส ซีไอ
ที ไอถูกต้องครับพี่
พรมพื้นก็เขาเรียกว่าซิ่งมาเลย
ซิ่งมาเลยครับ
เรียกได้ว่ามาแบบพร้อมแข่ง
ใช่ครับตัวนี้ก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่มีวิทยุครับก็จะลดน้ำหนักอะไรไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็แผ่นซับเสียงอะไรเงี้ยก็คือจะจะไม่มีใช่
ครับผม ก็ถอดออกหมด เรียกได้ว่ารับรู้ทุกอาการ
ทุกทุกอนูเหมือนกัน
ทุกอนูที่ดีดขึ้นมาใส่ใต้ท้องรถยังดีนะครับว่าแผงเขาเรียกกระจกเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ
เป็นไฟฟ้ามาให้อยู่
ใช่ครับก็น่าจะเป็นผมว่าน่าจะเป็นพวก option เลยฮะ
ใช่ฮะ
จริงๆถ้า lightweight จริงต้องเป็นแบบมือหมุน
ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของตัวรุ่นนี้นะที่สำหรับผมบอกว่าก็เป็นเอกลักษณ์คือกระจกแบบที่ไม่มีขอบ
ไม่มีขอบประตู
ใช่ฮะหล่อมากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันทำให้รถดูโปร่งดูสปอร์ตตูมันเหมือนประตูรถสปอร์ตที่เปิดประทุนอะไรเงี้ยฮะก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยไอตัวเกจวัดสามตัวที่แถมมาให้ตรงกลางนั้นวัดอะไรบ้างฮะ
ครับ ดูสปอร์ต ใช่ครับพี่ ใช่ครับ ครับ แรงดันน้ำมันเครื่องนะครับแบตเตอรี่
ครับ อ่า
แล้วก็อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องอ๋อเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเทอร์โบเซ็ตที่เรามาติดแยกกันส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ใช่ สามตัว
อ่าแรงดันน้ำมันเครื่องวัดบูท
ถูกต้องครับ ใช่วัด
แล้วก็
boost มีมาให้ครับนี่ครับ
อ๋อมีมาอ๋อมีมาตรงนี้นี่เอง
มันจะอยู่ติดอยู่ตรงนี้ ใช่ original
จะบอกได้ไหมว่าพวกแบบผมสังเกตคือผมเคยเห็นทรงแบบนี้แต่ไม่ได้อยู่ในรุ่นนี้
ครับ
อันนี้ถือว่าแบบเป็นต้นแบบได้ไหม
ต้นแบบ
ที่เคยเห็นพวกของแต่งที่เอามาแปะไว้ตรงพวงมาลัยเหมือนไปตรงคอนโซลเหมือนกันใช่
เป็นเหมือนพวกเกรดดีฟี่อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแกดดี้อะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ใช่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 อันนี้ถือว่าเป็นต้นแบบที่มาจากโรงงานเลย
ถูกต้องครับพี่เพราะว่าอันนี้คือเขาจะให้เฉพาะตัวที่สำคัญ
ครับผม
ที่เราต้องดูเวลารถพวกนี้มันเป็นรถเป็นเหมือน track car นะครับ
อ่า
เป็นพวกรถที่ออกใช้
ครับผม
performance ของเครื่อง
อ่าเอาคือออกมาแล้วมันต้องซิ่งได้จริง
เขาก็จะให้ดู ใช่ครับผม
ก็เรียกว่ามีบอกหมดเลยผมว่า
ใช่ครับมีมี warning ให้นะครับพวกนี้ครับ
อืม ผมชอบความรถ เก้าสิบ อย่างหนึ่งคือว่าเกจวัดทุกอย่างเนี่ยมันยังมีบอกแบบครบๆให้เรามันเป็นเหมือนดาบสองคม
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ถ้ารถเราสมบูรณ์เนี่ยหรือไม่รู้พี่เป็นเหมือนผมไหมอย่างตอนสมัยก่อนผมขับสามประตูเนี่ยนะไปติดเกจวัดมาปุ๊บเนี่ยตามจะเหลือบซ้ายอยู่ตลอดมันจะมีความระแวง
ครับ ครับ อ่ามันต้องคอยกังวล
โดยเฉพาะความร้อนหม้อน้ำ
ความร้อนหม้อน้ำอันดับหนึ่ง
เจ็ดสิบแปดสิบ
รถติด
เก้าห้าปกติรถติดปุ๊บเอ๊ะทำไมเก้าแปดแล้วพัดลมไม่หมุนวะ <laughs> ร้อยหนึ่งก็ยังไม่หมุนว่าสักพักหนึ่งดับดีกว่า
ถูกต้อง <laughs> เป็นเหมือนทุกคนครับพี่เป็นเหมือนกันทุกคน
ครับผม มันตามมันจะระแวงซ้าย
ใช่แต่อันนี้จะพิเศษคือพี่สังเกต จะมี water spray auto
อืม
ไอ ซี water spray ฉีดอินเตอร์ให้อัตโนมัติถ้าสมมุติเราขับ
ครับ ครับ
รอบเกิน ห้าพัน
ครับ
ค้างที่ ห้าพัน เนี่ย
ครับ
มันก็จะฉีดน้ำจะมีฝาโปร่งตรง hood
อ่าฉีดใส่อินเตอร์
ใส่อินเตอร์ให้เลย
ไอแบบนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกกันว่าอินเตอร์น้ำอินเตอร์น้ำ
ไม่ใช่ครับอินเตอร์น้ำก็คือเป็นระบบน้ำแต่อันนี้คืออินเตอร์ลม
ไม่ใช่เหรอ อืม อินเตอร์ลมแต่มีระบบฉีด
แต่ใช้น้ำเข้าไประบาย ใช่
โอเค
จะมีตัวฉีดน้ำเหมือนปัดที่ฉีดน้ำฝนอยู่บนฝาโปร่ง
ครับผม ครับ ครับผม
ฉีดไประบายให้
เขาเรียกว่าเป็นตัว
water spray ครับผมใช่ครับ
อ่า water spray ก็สามารถเขาเรียกว่าเป็นตัวเป็นตัวโกง
ให้มัน cool down อ่ะ
แล้วก็ในการแข่งขันว่าเป็นตัวโกงอย่างหนึ่ง
ถูกต้อง
กับรถที่ไม่มี
ถูกต้อง
เพราะว่าวิ่งด้วยความเร็วเท่ากันรอบเท่ากัน
ใช่ ใช่
ไอ้คันที่มีได้เปรียบแน่
อันนี้จะขึ้นที่สมมติพี่ขับ ห้าพัน รอบไว้เนี่ย
ครับ
ตัวนี้จะทำงานอัตโนมัติเลย
อื
ครับ หรือเราจะปิดก็ได้
ม ก็ถือว่าเป็นรถที่โอ้โหออกมาพร้อมแข่งเลย
ใช่ครับพี่
ติดอย่างเดียวคือถ้าถ้าใจถึงพอผมใช้คำนี้ถ้าใจถึงพอตี roll bar ใส่เนี่ย
ตี roll bar ไปได้เลย
ใส่เบาะหลังแข็งคู่หน้า
ไปได้เลยครับพี่ไปได้เลยครับ
ไปได้เลยแต่ผมบอกตรงผมก็ใจไม่ถึง
<laughs> เหมือนกันครับพี่
<laughs> จะมาเจาะต่อให้ตี roll bar หลบคอนโซลผมก็คง
<laughs> ครับ ไม่กล้าเจาะเพราะว่ามันต้องเจาะตัวพื้นอยู่ดีครับ
คิดหนักใช่ครับ ครับผม
ใส่น็อต
เอ้ยอันนี้ผมเคยได้ roll bar คุสโกมาเท่ๆเลยแต่ไม่อยากเจาะรถ
ครับ ปอกแปะกาวสองหน้า
วางเฉยๆ
อ๋อ
ขับไปก็ก๊อกกักกึกกักกึกกักก็
<laughs> เอาทรง เอาทรง
เอาทรงเอาทรงแต่คือห้ามให้ใครมานั่งรถด้วยเขารู้ทันที
อืม รู้ทันที นะ
roll bar มันจะขยับตลอดเวลา
ครับ แปะกาวสองหน้าไหมครับ
โอ้โหยุคนั้นเขาเรียก สาม เอ็ม แดงยังไม่ค่อยฮิตซะด้วย
อืม สามเอ็มแดงไม่มี
ก็เรียกได้ว่าภายในเนี่ยจะมีความพิเศษแตกต่างจากตัวปกติเกจวัดที่มีมาให้พร้อมอ่าหัวเกียร์ก็เป็นไทเทเนียมเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ ไทเทเนียมครับ โรงงานครับเป็นเอสทีไอ
อืมไทเทเนียมจาก
แล้วก็จะมีเพจการันตีให้
ครับผมคันนี้ก็คือคันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่ครับ
ส สองร้อยหกสิบเอ็ดครับ
สองร้อยหกสิบเอ็ด
ทับพัน
จาก หนึ่งพัน คัน
ใช่ครับ
ที่พันคันในที่นี้คือพันคันที่ขายในญี่ปุ่น หรือว่าเป็นพันคันที่ขายทั่วโลก
อืม ก็น่าจะทั่วโลกนะพี่ครับอันนี้ผมไม่แน่ใจ
อ๋อแต่ว่าเพียงแต่ว่าคันนี้เป็นเวอร์ชันเขาเรียกว่าเป็นพันคันที่
ผลิต
แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ ขายในตลาดญี่ปุ่นแล้วกัน
ใช่
ไออีกห้าร้อยคันอาจจะไปขายในตลาดอเมริกาตลาดอื่นก็อีกเรื่องนึง
ใช่ครับ แต่เท่าที่เห็นผมเห็นเป็นพวงมาลัยขวาหมดนะน่าจะมีใช่ครับเพราะว่าไม่เป็นร้อยแปดสิบผมมั่นใจว่าน่าจะญี่ปุ่นนะแต่ว่าต่างประเทศอาจจะ
ไม่มีพวงมาลัยซ้ายใช่ไหมฮะ ครับ อ่า
ได้เหมือนยี่สิบสองบีเหมือนกันครับ
โดยโดยหลักๆ อืม เออ จะว่าไปอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงละกันปกติเนี่ย
ครับ
คนที่ไม่รู้เนี่ย ก็มักจะเขาเรียกว่าอะไรนะ คิดว่ารถ อ่า Impreza ที่เป็นสองประตูคือ ยี่สิบสอง บี เท่านั้น จริงๆไม่ใช่ใช่ไหมครับ
อืมไม่ครับยี่สิบสอง บี จะมีโป่ง
ครับ
แล้วก็รายละเอียด detail เรื่องของกันชนหน้าหลังจะไม่เหมือนกัน
ครับ
ยี่สิบสอง บี จะไปคล้ายคลึงกับตัว ดับเบิลยู อาร์ ซี อีกตัวหนึ่งที่เป็นคูเป้
แต่ว่ารถเป็นโฉม จี ซี เหมือนกัน
จี ซี เหมือนกันใช่ครับ
เป็น จี ซีเหมือนกันไม่อยากจะ
จีซีแปด
spoil แต่ขอโม้ได้ไหม
ได้ครับ
ว่าได้ข่าวว่าพี่ก็มี ยี่สิบสอง บี อยู่คันนึง
มีเป็น ดับเบิลยู อาร์ ซี ครับ
ดับเบิลยู อาร์ ซี ด้วย
ใช่ครับ
ยี่สิบสอง บี ธรรมดาว่า rare แล้ว
ครับ
อันนี้เป็น ยี่สิบสอง บี ที่เป็น ดับเบิลยู อาร์ ซี ด้วยใกล้เสร็จยังพี่
ใช่ครับพี่ ครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางละเดี๋ยว
นะครับรออะไรที่กำลังข้ามทวีปมาอีกหน่อย
กำลังอ่ากำลังบินมาเอาเป็นว่าเหลือสัก
ใช่ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมมากางเต็นท์รอ
ได้ครับพี่ก็อาจจะให้
ยี่สิบสอง บี นะ
BoxZa
โอเค
Racing มามามาเจาะลึกให้ครับ
ขอบคุณครับเพราะ
ใช่ครับ
ยี่สิบสอง บี เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าก็แล้วไงก็ Impreza สองประตู
ครับ
ถ้าใครเคยเห็นงานมอเตอร์โชว์ไหมหรือเอ่อหรือออโต้ซาลอนปีก่อนที่มีรถ ยี่สิบสอง บี ของโปรได
อันนั้น พี ยี่สิบห้า
อ่า
อันนั้นคือคอนเซปต์เดียวกับของผมเป็นดับเบิลยูอาร์
ตัวถังเดียวกัน
ซี ใช่
แค่ต่างกันแค่
คือ ดับเบิลยูอาร์ ซี จะโป่งใหญ่กว่า ยี่สิบสอง บี เล็กน้อยโปรไดเนี่ยเอามาพัฒนาใหม่
ครับ
วางเครื่องยนต์ไปใหม่ใส่เกียร์ใหม่ช่วงล่างใหม่ทุกอย่างใหม่เบรกทุกอย่างใหม่ไอไฟหน้า
ครับ
part ที่เป็นคาร์บอนราคาเมืองนอก ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านครับแต่ในไทยเสียภาษีแล้วอยู่มัน
ครับผม
ห้าสิบห้า
ใช่ ห้าสิบห้าล้าน
ราคาที่เป็นกระแสของปีที่มอเตอร์โชว์นั้น
ช่างมาใน ห้าสิบห้า ล้านเรา เราไปไม่ถึงอยู่แล้ว
แต่ขายไปเรียบร้อยแล้วหมด
ใช่
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูไอ้ ยี่สิบสอง บี คันนี้เราเอา ผมว่าคันนี้ ดับเบิลยู อาร์ ซี ขี้หมูขี้หมาก็ต้องมีหารครึ่งนะ
<laughs> ประมาณนะหวังว่านะ
เอาเป็นว่า ครับผม ถ้าสรรพากรดูอยู่ก็ผมไม่เกี่ยวนะครับผม ข้ามคลิปนี้ไป
<laughs>
<laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่พระเอกกันหน่อยดีกว่า ขอดูเครื่องยนต์ของรถคันนี้หน่อยได้ไหมฮะ
ได้เลยครับพี่
โอเคครับ
อันนี้ยังยังเดิมอยู่ครับ
โอเค
ครับ
ขออนุญาตนะครับ
แต่ก็เปลี่ยนท่ออะไรมาแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีการ overhaul
ครับ
ครับชุดใหญ่ครับต้องยกเครื่องออก
อืม
คือคันนี้จะต้องรื้อยกเครื่องแล้วก็แยกชิ้นส่วนทำใหม่เพราะว่าผมสั่งพวกแผงจิ้งหรีดพวกไอคิ้วมาใหม่ครับ
ครับ อืม
พวกท่อต่างๆนี่เบิกใหม่หมดครับ
ไอ้คำว่าอิมคอแดงคือดูที่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
คอยดีคอยดี
คอยดีก็คือมาจากคำว่าคอยดีแดง
คอยดี ใช่ครับ
คอยดีเป็นสีแดง
ถ้าแดงก็แรงเลยครับ
อืมขอสีแดงๆนี่แรงแน่นอน
ครับ แรงแน่นอนถ้าคอขาวอ่อนส่วนใหญ่จะเป็นตัว จี ซี สาม
ครับผม
หก แล้วก็เป็นออโต้บ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นคอขาวแบบไม่มีเทอร์โบและมีเทอร์โบ
อืม อ่า เพราะว่ามันจะมีรุ่น ที่เป็น เอ็น เอ ขับสองขับเขาเรียกขับหน้าก็มี
เอ็นเอก็มี ครับ จี ซี สาม อะไรเงี้ยจะประมาณ
ครับผม เขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องคอแดง ตัวนี้เป็น อี เจ ยี่สิบ อยู่ถูกไหมฮะ
อีเจยี่สิบ ใช่ครับ
ส่วนเขาเรียกว่า อี เจ ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าครับ
อันนั้นจะอยู่ในปีหลังๆแล้ว
ปีใหม่ขึ้นมาครับผม
อื ม อีเจ
จริงๆใน ยี่สิบห้า เนี่ยผมมั่นใจว่ามันไม่มีในนี่ จี ซี แปด นะ
ครับผม
ครับน่าจะสูงขึ้น
น่าจะอยู่ใน body หลังๆแล้วเครื่องยนต์คันนี้
ใช่ครับ ไม่ชัวร์เนี่ย
ทำอะไรกับมันไปบ้างฮะ
เครื่องยนต์อันนี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับก็คือเครื่องเคยเคยรื้อรื้อออกมา
เป็น standard แบบนี้เลย
overhaul ใช่
อืม overhaul ไปแล้วหนึ่งที
ใช่ครับเพราะว่าเครื่องเก่าที่จอดทิ้งนานน่ะ
ครับ
อันนี้เปลี่ยนท่อนล่างใหม่ครับเพราะว่าชาร์ปมีปัญหาตอนนู้น
ครับผม อ่า เขาเรียกว่าจากการ overhaul แล้ว
ใช่ครับ
ตัวนี้มาจากโรงงานให้ม้ามากี่ตัวพี่
อ่าสองร้อยถ้าจาก standard สองร้อยสิบนะ
สองร้อยสิบ
ครับแต่ว่าปลดล็อกก็ขึ้นสองร้อยแปดสิบ
โอ้โห ก็ถือว่าเขาเรียกว่าพอปลดล็อกปุ๊บเป็นไปตามเหมือน gentleman agreement ของเขาเรียกว่าผู้ผลิตรถญี่ปุ่นในยุคนั้นเลย
ใช่
ที่จะผลิตรถออกมาที่แค่ประมาณเนี้ย
ประมาณนี้แต่ว่าปลดล็อกนิดหน่อยก็ทะลุใช่เพราะมันเป็นกฎหมายเขาอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีตัวปรับ
ก็ทะลุ
camber ของ Tein ใส่ไปให้ครับแต่ตัวโช้คเป็นของไอ
ครับผม
Öhlins
เจ้าตัว Impreza เนี่ย เท่าที่ผมทราบมา คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่า Impreza เนี่ยเป็นคู่ปรับกับ Evolution
ถูกต้องนะพี่
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเขาเรียกว่าไปได้ยินมาแล้วกันอันนี้จริงเท็จไม่รู้นะฮะคิดว่าเป็นว่าคิดว่าเล่าให้ฟังแล้วกันได้ข่าวว่า
ครับ ครับ ครับ
Subaru ที่ผลิต Impreza ตัวนี้ออกมาเนี่ย จริงๆเขาไม่ได้มีเป้าหมายมาเพื่อทะเลาะกับ Evo นะ
ครับ
เขามีเป้าหมายคือเขาจะขึ้นไปฟัดกับ อาร์ สามสอง
ครับ
ที่ออกมาก่อนในตอนนั้น
ใช่ครับพี่แต่ว่านักเลงที่เล่นรถด้วยกันเนี่ยมันอยู่ในเจนที่ออกมาพร้อมกันสมัยนั้นใครซื้อ อาร์ สามสิบสอง คือต้องมีตังค์แบบอีกในระดับหนึ่งพี่เข้าใจครับ
คนรวย
ถูกต้องครับพี่แต่ว่าในช่วงนั้นก็จะมี Evo สาม
ครับ
Evo สี่ มันออกมาพวกประมาณเนี้ย
อ่า
ก็จะมาเจอกันบนเขาเจออะไรเงี้ยครับแล้วมันขับสี่เหมือนกันก็จะหวดกันตรงนี้
อ่า อ่า เขาเรียกว่าสุดท้ายแล้วจำนวนที่ออกมาเยอะกว่า
อืม
อ่า เวทที่ใกล้ๆกัน
อืม
เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่อง อ่ะพูดตรง สองพัน โบเหมือนกัน
ใช่ครับ
จากเดิมที่ Subaru บอกว่า โอ้โห ข้านี่จะสร้างรถคันนี้ขึ้นมา เล็กกว่าเบากว่า จะขึ้นไปซัดก็อดซิลล่า
ใช่ ครับ
ท้ายแล้วเจอไอเด็กข้างบ้าน ตีกันอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ครับพี่
ก็อดซิลล่าบอก
ใช่ครับ
เออ น้องตีกันไป
ใช่ไอ้นั่นก็คือ Godzilla มันก็จะไปหวดกับรุ่นใหญ่
อ่าระดับเขาเรียกเขา
ครับเอ็นเอสเอ็กซ์ อะไรพวกนี้ของครับ
อ่าเขาเรียกว่า โฟคิง แล้ว
โฟร์ King ใช่ครับ
ครับผม Subaru ก็เลยบอกว่ากำลังจะเกิดละเจอ
ใช่
Evo มาดับซะก่อน ก็สู้กันหลายปีในตอนนั้นทั้งในวงการแรลลี่แล้วก็ทางเรียบ
<laughs> คุมกำเนิดไปก่อน ใช่ครับ ใช่ครับพี่จริงๆคือกัดกันตั้งแต่แรลลี่แหละครับพี่
ครับผมเป็นอีกหนึ่ง
ครับ
เขาเรียกว่าเรื่องเล่าแล้วกันขำๆว่า
เรื่องเล่าครับในการ์ตูนในหนังก็เป็นคู่ปรับกันนะ
อ่า ใช่คือคนส่วนใหญ่คิดว่า
ตลอดนะ
Subaru จะเกิดมาเพื่อฟัด Evo
ใช่
แต่จริงแล้วตอนแรกเขาไม่ได้ตั้งใจแบบนั้น เขาจะขึ้นไปตีรุ่นใหญ่
ใช่ จะไปหวดกับเครื่อง อาร์ บี ยี่สิบหก
ครับผม สุดท้ายดับฝันแล้วก่อนไปไม่ถึง
ใช่ครับ แต่ก็โชคดีที่ได้ ดับเบิลยู อาร์ ซี ได้ World Rally
ครับผมก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยกับรถคันนี้
ครับ ไม่ธรรมดา
ผมว่าห้องเครื่องแบบเดิมๆนี่มันก็มีความแบบเขาเรียกคลาสสิกของมันนะ
คลาสสิกครับพี่อันนี้อันนี้รกที่สุดแล้ว
จริงๆ จริงๆต้องถามหน่อย
เดี๋ยวต้องเก็บ
ถ้าผมแบบนี้ผมอยากเก็บโล่งเหมือนพวกเครื่อง Honda ได้ไหม
ได้เลยครับเดี๋ยว
อยากเก็บโล่งไม่เจอสายไฟ
เดี๋ยวครั้งครั้งหน้ามาก็ไม่เห็นแล้วครับสายไฟเพราะว่าผมเปลี่ยนกล่องเป็น Link Fully แล้วที่ที่อยู่ในห้อง
อ๋อ ครับผม อืม
เพราะสายไฟพวกนี้ที่ไม่จำเป็นผมออกหมดครับแล้วก็ซ่อนหลบเข้าไปในแก้มหมดแล้ว
ทำได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
เหมือนกันครับแต่ว่าอันนี้จะยากกว่า Honda เพราะว่าเครื่องเป็นสูบนอนมันจะกว้าง
อ่า อ่า
ครับแล้วของคือพี่ไม่สามารถจะเอามือล้วงเอาไปเหมือน
อ่า
Honda ได้ครับ
มันมันก็เรียกว่ามันไม่ถึงมันไม่สามารถทำสายไฟบลูทูธอย่างนั้นได้
ใช่ครับให้โล่งแบบไม่เห็นได้เหมือนกัน
เรียกได้ว่าเรียบร้อยกว่านี้แน่นอนในส่วนของตัวค้ำหน้าแบบนี้เขาเรียกค้ำสามจุดใช่ไหมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือ
เรียบร้อยกว่านี้เยอะ อ่าอันนี้อันนี้เป็นสองครับพี่แต่มันโค้งโค้งหลบอินเตอร์เฉยๆ
อ๋อไอตัวฝั่งตัวถังอ๋อ แต่ว่าไม่ได้ยึดกับตัวถังด้านใน
ครับแต่ถ้าเป็นสามจุดจะเป็นเหมือนที่ใส่ใน เอ อี แปดหกจะค้ำเข้าไปที่คอจิ้งหรีด
ครับ ครับผม
ครับอันนี้สองจุดจะเป็นคาร์บอน
อันนี้ก็มาจากโรงงานเหมือนกัน
โรงงานครับพี่
ก็ถือว่าเป็นรถที่เขาเรียกว่าครบเครื่องหมดเลย
ครับผม
พร้อมใช้งานตรงนี้คือที่บอกว่าเป็นฝาอลูมิเนียม
ใช่ครับ อลูมิเนียมใช่ครับแล้วนี่ที่ผมบอกว่ามีหัวฉีดของอินเตอร์อยู่นี่ครับ
อ๋อ เขาฉีดตรงนี้คือ
ฉีดเข้าหนึ่งนี้
ฉีดหน้าฝา ตอนแรกผมก็มองหา เอ๊ะ แบบเอาหัวฉีดมาจ่อแถวนี้หรือเปล่าไม่ฉีดข้างบน
อ๋อไม่ครับนี่ครับ มาจากไอกระป๋องฉีดนี่ครับ
ครับผม
เข้ามาในนี้
ก็คือ
มีสองหัว
ใช้กระป๋องเดียวกับกระป๋องพักน้ำฝนเลยเท้าความก่อนหน่อย
ใช่ครับพี่
ไอ้คันนี้ได้มาอย่างไงพี่
ซื้อโปรเจกต์มาต่อจากต่อจากเพื่อน
ครับ
เพื่อนมาก็ทำโปรเจกต์มายังไม่เสร็จ
ครับผม
ผมก็ไปซื้อมาตอนนู้นคือในช่วงที่เราทำรถจุดประกอบกันสมัยนั้นนะครับ
ครับผมอ่า ยัง ยังสามารถนำเข้ามาได้
ใช่ ครับยังอยู่ในโกดังเนี้ยเอามาทั้งคือเพื่อนเนี่ยเป็นคนเอาเข้าอยู่แล้วทำด้วยกันแล้วก็เอามาทั้งสองคัน
ครับ ได้มาแบบนี้เลย
ไม่ก็ต้องมาทำ
ก็ต้องมาเก็บงานมา restore
เก็บ ใช่ครับแจ้งเอกสารกว่าจะทำเรื่อง
นานยังพี่ ก็น่าจะหลักสิบปีได้แล้ว
อ่าประมาณครับประมาณนั้น
ยุคนั้นพี่ได้มาแง้มๆได้มาได้มาเท่าไหร่ยุคนั้น
ก็ร้านต้นๆตอนนั้นร้านต้นๆตอนนั้นครับพี่ตอนนั้น
ล้านกว่า ตอนนั้นด้วยนะล้านกว่า แล้วมาเก็บงานจุกจิกอีกหมดไปอีกเท่าไหร่พี่
ผมก็
ออกไปสักพักห้าหกแสน
ห้าหกแสน <laughs> ใช่ตามหาล้ออะไรให้มันครบอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
คือล้อมันมีมาแต่ว่าสภาพมันแย่
อ่า
ครับพวกเบาะอะไรเงี้ยตอนที่มาจากญี่ปุ่นมันก็แย่นะครับก็คือเอามาคือทำใหม่แต่อันเนี้ยคือเราสั่งเบาะใหม่มาอีกแล้ว
ครับ ครับ มาอีกแล้ว
ใหม่ครับเพราะว่าเบาะเนี้ยมันไม่มีผ้าเปลี่ยนไงเราต้องเอาที่สภาพดีที่จากใน
ไอตัวนี้ ครับผม ครับ
Yahoo มาเพื่อจะมาเปลี่ยนคือเปลี่ยนหมดครับไออินเตอร์ท่อทุกนี้เปลี่ยนหมดเลยครับนี่สั่งหมดแล้วแล้วก็กล่อง
ครับผมก็คือเดี๋ยว ครับผม
อี ซี ยู เปลี่ยนใหม่ ครับ
อืม ก็คือเป็นกล่องวิงรอบนี้คือรับรองว่าแรงแน่นอน
แรงแน่นอนครับพอทำเสร็จปุ๊บก็จะใช้น้อยลงนะครับพี่
ครับผม โอ้โห
<laughs>
เดี๋ยว แสดงว่าตอนนี้นี่คือใช้บุญตรงใช้ยับเลย
ใช้ทั้งใช้ทุกวันครับพี่จริง
อื้อหือ เอาตรงนะผมอยากจะ อยากจะฟังเสียง อยากจะลองนั่งเอาพุ่งตรง
ๆได้
อยากรู้ว่าไอ้รถที่มันเซ็ตโดยนักแข่งเนี่ย
ครับ
มัน feeling เป็นไง
ได้ครับ
พาผมไปลองหน่อยได้ไหมพี่
ได้เลยครับ
เอาจริงนะ
ได้เลยครับ
ฝนตกเลอะๆนิดหน่อยแบบได้โชว์สมรรถนะช่วงล่าง
อันนี้เหมาะมันเลยครับ
เหมาะเลยนะฮะ
<laughs> ครับ
โอเคครับผม ถ้าใครเห็นบนท้องถนนเพจจะถ่ายไปลงโซเชียลก็
ได้ครับ
เว้นไว้หน่อยละกันละกัน
เว้นไว้หน่อยนะครับ <laughs> ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยวมีดราม่าอีกเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะชิปรถคันนี้ไปถ่ายที่ดูไบ
ได้ครับ
บนท้องถนนดูไบ
ได้ครับ
จะได้ไม่มีปัญหากับ
ได้ครับแล้วก็ขับออกไอเซอร์ไบจันเนาะครับ
บ้านเรา โอเคครับผม
ครับโอเค
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน ปิดฝากระโปรงก่อน
ได้ครับ
โอ้โห
เป็นไง <laughs>
ไม่รู้จะ เขาเรียกว่าไม่รู้จะพูดยังไงดีแล้วกัน
ครับ
feeling เนี่ยคือผมเองเนี่ยเอาแบบรถที่ใกล้เคียงกับคันนี้ แรงม้าใกล้ๆกันที่ผมเคยขับแล้วก็เคยนั่งบ่อยที่สุดก็น่าจะเป็น Evo แปด
อี โว แปด ครับ
อ่า feeling ของรถคันนี้ผมว่าไอเรื่องของความกระด้างของช่วงล่าง handling อย่างเงี้ย
ครับ
ผมเอาแค่เฉพาะที่ผมนั่งอย่างเดียวนะ ผมว่าคันนี้เซ็ตมาคือแบบเรียกได้ว่ามันคือรถ track day ได้เลย
ใช่ครับพี่
ส่วนเรื่องของการใช้งาน daily use เนี่ย ผมว่า daily use ได้แต่ถ้ามีเขาเรียกว่ามีแม่บ้านนั่งไปด้วยเนี่ย
ครับ ครับ นิด
ก็อาจจะต้องทะเลาะกับแม่บ้านนิดนึง
นิดนิด
ห้ามพาไปกินบุฟเฟ่
<laughs> ครับ
<laughs> ส่วนเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยผมว่า power band นี่โหกว้าง
ครับ response แบบดีเนาะ
ใช่ response ดี power band กว้าง
ตรงนี้ครับ
นี่ขนาดพี่บอกว่ารถยังไม่ได้จูน
ยังไม่จูนครับ
ถ้าจูนแล้วคิดว่ารอบนี้ตั้งเป้าไว้กี่แรงม้า
ผมกะไว้อะครับ สามร้อยครับ สามร้อย คือใช้งานนะครับ น้ำมันอียี่สิบ
ครับผม
ผมว่าน่าจะโอเคครับ ขับสนุกกว่านี้
อืม เป็นสามร้อยที่เขาเรียกว่ามาทุกย่าน
มาทุกย่านครับ
ไม่ใช่ว่าเราต้องสับ redline อย่างเดียว
ใช่ครับ
เพราะเมื่อกี้ที่ลองขับสภาพลองนั่งแล้วเขาบอกว่าเรานั่งตอนที่รถติดๆเนี่ย
ครับ
กดมากดมา
ใช่ครับ
แทบไม่ต้องรอรอบเลย
ใช่ครับ
โห สุดยอดจริงๆ ก็ผมบอกว่าเป็นรถอีกคันที่ผมชอบแล้วกันแต่ว่า
ใช่ครับเมื่อกี้เราปิดบูทไว้
เมื่อกี้คือหลีแล้ว
ปิดเลย
อืม
ลืมเปิด
อืมโหนี่ขนาดยังนี่ขนาดไม่ได้เปิดนะ
ครับ
ผมบอกเลยว่ารถคันนี้แอร์เย็นเพียงพอจริง
ใช่ครับ
ใช้งานได้จริงๆ
ใช่ครับพี่
ก็เอางี้ดีกว่าสำหรับใครที่สนใจแล้วกัน
ครับ
เห็นรถคันนี้แล้วเขาเรียกว่ามีซูบารุเป็นของตัวเอง
ครับ
อยากจะมาปรึกษาพี่เอก
ได้ครับ
อยากจะทำติดตามได้ทางไหนบ้างพี่
ได้ครับ ก็ Facebook ส่วนตัวครับ มงคลคำสูงนะครับ ภาษาไทย
โอเค
แล้วก็ ทางเพจของของอู่ก็จะเป็น
ครับ
Magic Racing Pro Shop ครับ
โอเคก็เรียกได้ว่าสาวกซูบี้อยากทำหรืออยากเป็น
ครับ
limited แบบเนี้ยแต่อาจจะเป็นนะผมอาจจะมีแค่ตัวคูเป้ธรรมดา
ครับ ครับ
อยากแต่งไม่รู้จะเริ่มยังไงมาหาพี่เอกได้เลย
ตามคอนเซปต์ของลูกค้าครับ ตามโปรเจกต์ครับ ได้หมดเลยครับ ว่าจะอยากได้แบบไหน คือเรา แก้ไขดัดแปลงได้หมดเนาะ
อืมจัดให้ได้หมด
จะเอา original อะไรเงี้ยก็ได้ตามแคตตาล็อกก็ได้ได้หมด
เรียกได้ว่าตามงบเลย
ตามงบประมาณเลยครับ
โอเค
<laughs> ตามความต้องการเลย
ก็บอกว่ายังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เอกมากๆ ขอบคุณครับที่
ได้ครับขอบคุณมากนะครับ Boxer BoxZa Racing
เขาเรียกว่าเสียสละเวลาให้ผมมาได้ทดลองหูนั่งรถคันนี้
ครับ ได้ครับ
บอกว่าพอกลับไปขับไอ้แก่ของตัวเองกลับไปขับ Honda ตัวเองแล้วรู้สึกว่าก็อย่างที่บอกแหละครับว่าเหมือนคันเร่งหายไปครึ่งหนึ่ง
<laughs> ได้ครับ
<laughs>
ขอบคุณ BoxZa Racing ด้วยครับที่ให้เกียรติ
โอเค ครับผม
นะครับ
ยังไงก็ฝากติดตามชมพวกเรานะฮะ BoxZa Racing ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยสำหรับวันนี้ผมนุ
ได้ครับ
BoxZa Racing ก็พี่เอกก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเจอรถเจ๋งๆเฟี้ยวๆแบบนี้คันไหนเนี่ย จริงๆไม่อยากจะ spoil แต่ว่าเดี๋ยวเราคงได้เจอพี่เอกกันอีกหลายรอบ
ได้ครับ
พอดูจากรถในเขาเรียกว่าในแคตตาล็อกของพี่เอกแล้วเนี่ย
<laughs>
ในโกดังของพี่เอกแล้วเนี่ยโหเราน่าจะถ่ายกันได้เป็นแบบเขาเรียกว่าไม่ได้เป็น อี พี ละ
ครับ
เขาเรียกว่าน่าจะเป็นอ่าเป็นหนึ่งซีซั่น
ครับ
ของรถพี่เอกล้วนๆ
ทำเป็นซีรีส์นะ
<laughs> ทำเป็นซีรีส์หนึ่งซีซั่นกันเลยทีเดียวโอเคยังไงวันนี้ผมกับพี่เอกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ได้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ